อื้อฮือ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ใน map ที่คนเนี่ยเล่นเยอะมาก Build Ur Base ท่านผู้ชม คือเป็น map ที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานนะ เออ สร้างฐานแบบนี้แล้วก็สู้กับซอมบี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองสู้ให้ดูเป็นรอบแรกก่อนละกันท่านผู้ชม อืม เริ่มมา คือเรามีมีดด้วย อืม นี่เป็นไง ผมสามารถสู้กับซอมบี้ อืม อืม ฟันมัน อืม คือสามารถฟันได้ ล็อกจอได้ อ่า โอเค โอ้ ตรงนี้เหมือนว่าจะมีอีเวนต์นะ เป็นอีเวนต์อะไรนี่ อืม ไหนดูซิ น่าจะเป็นอีเวนต์พระจันทร์ Blue Moon อ่า Full Moon คิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์พระจันทร์เต็มดวงนะฮะ อืม ก่อนอื่น คืออีเวนต์เนี่ยไม่รู้ว่าให้อะไรกับเราท่านผู้ชม แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยซอมบี้มาเรื่อยๆนะ เออ เหมือนว่า <laughs> ตรงนี้เนี่ยผมจะมีป้อมปืนแค่ป้อมเดียว มา wave ที่เจ็ดแล้วฮะ คือผมคิดว่าน่าจะยังไหวนะ อืม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยช่วยฟันไปด้วย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมมีกล่องนะ เออ มันเป็นกล่อง อ๋อ กล่องเสีย Robux <laughs> ผมก็นึกว่าอะไรท่านผู้ชม ในนี้ตรง ตรงนี้มีอะไรแบบ อืม คือต้อง โอ้ Mega โอ พี ฮะ อันนี้อะไร Reward คือ โอ้ ต้องใช้พระจันทร์เนี่ย ห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อย คือใช้เยอะมาก ตรงนี้เนี่ยก็เป็น อืม ผมซื้อได้เลยไหม ไม่พอฮะ อ๋อ กล่องพวกนี้เนี่ย เราจะต้องใช้เศษพระจันทร์เนี่ยแลกด้วยนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอมาดูที่ร้านค้าสักหน่อย อันนี้เนี่ยเป็นกล่อง weapon นะฮะ ซึ่งก็ อืม อ๋อ ไอ้กล่องสุ่มข้างๆตรงนั้นเนี่ยเป็นกล่องอุปกรณ์สวมใส่ ส่วนแบบว่าบล็อก เอ่อ อ๋อ ตรงนี้คือบล็อกนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ผมสามารถซื้อนี้ได้อะ อืม ซื้อได้สาม โอเค ผมซื้อมาสาม แล้วก็เราเนี่ยสามารถสร้างได้ อ่า เอาไว้สักประมาณมุมนี้ได้ไหม อืม อ๋อ มันต้องมีบล็อกตั้งด้วยเปล่าเนี่ย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม โอเค ตอนนี้คือผมมีสามจุดตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีกสามนะฮะ คือเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากล่องนี้เนี่ยน่าสนใจไง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นกล่องอุปกรณ์นะฮะ เออ มันน่าจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดู อืม อืม ขอ Legendary โอ้ Epic ฮะ อันนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย คืออันนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ คือต้องมาดูที่ร้านค้า weapon ฮะ คือร้านค้า weapon น่าจะเป็นกล่องนี้ท่านผู้ชม โอ้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผมได้ เอ เค มานี่น่าจะดีกว่านี้ <laughs> เออ แต่ว่าได้กล่องนี้เนี่ยก็ไม่แย่ฮะ อ่ะเดี๋ยว stop ก่อน stop ก่อน ผมขอเปลี่ยนอาวุธสักหน่อย อืม damage เนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้นะ เออ น่าจะมี damage บอกสักหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มสู้เลย คือตอนนี้เนี่ยผมมีดาบซามูไรมาแล้ว อืม อืม โอ้ เหมือน damage เนี่ยจะเก้าสิบ อืม damage แรงมาก คือ damage แรงแรงมาก ดาบซามูไร oh my god คือถ้าเกิดว่าผมมีป้อมปืนดีๆสักหน่อยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโกงอยู่นะ อืม ดูดิ ผมคิดว่าผม ผมยืนอยู่ตรงนี้ อ๋อ มันฟัน auto ด้วยอะ เออ มันฟัน auto ด้วยนี่ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ ยี่สิบหก แล้วครับ เออ เศษพระจันทร์อะนะ แล้วก็มีเงินอยู่ สองร้อย ด้วย ผมว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูในร้านค้าสักหน่อยแล้วว่า มันมีอะไรมาขายเพิ่มหรือเปล่า อืม ในร้านค้า โอ้ อันนี้ พันห้าร้อย เลยเหรอ เออ อันนี้ แปดพัน ท่านผู้ชม โอ้ เหมือนว่าในสต็อกเนี่ยมันจะเป็น infinity ด้วยนะ เออ มันเป็น infinity ด้วยครับ อันนี้ แปดพัน นี่ อื้อฮือ คือ เออ <chuckles> แปดพัน นี่จะเก็บเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย อืม อ๋อ ตรงนี้นี่มันเป็นหัวใจเราครับ อ้อ คือมันเป็นจุดฐานนี่เอง เออ เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเคลียร์ อืม เคลียร์ สี่หก เศษพระจันทร์ อืม อย่านะ ซอมบี้ ซอมบี้อย่าพึ่ง ซอมบี้ ซอมบี้ <chuckles> แตกครับ เออ ไม่ไหวจริงว่ะ แต่ว่า อืม คือในตอนนี้เนี่ยผมมีป้อมปืน โอ้ ป้อมปืนไฟ คือมันวงมันน้อยมากอะ เออ ผมว่าเอาไว้สักหน้า ๆ นี่น่าจะโอเคนะ ป้อมปืนไฟแล้วก็ โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ใหญ่อยู่ อันนี้ใหญ่อยู่ เอาไว้สักประมาณมุมนี้ เออ กำลังดีครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้เดี๋ยวผมมาดูเพิ่มสักหน่อยเผื่อว่ามีอะไรดีๆมาขาย โอ้ อันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยเหรอ Double Turret ครับ คือปืนไฟนี่ พันห้าร้อย เลยนะ เออ มีอันนี้ อันนี้เนี่ยผมว่าซื้อมาเพิ่มสักหน่อย คือมันเป็นแท่นเหยียบนะครับ เออ เราไม่มีแท่นเหยียบเลยดิ ซื้อมาไว้สักแบบว่าหน้าๆไปเลย อืม ซื้อมาวางไว้มั่วๆไปก่อน เอาเป็นว่าเริ่มกันเลย อืม มาถึงแล้วครับ มา โอ้ ปืนไฟผมว่าเอาไว้หน้าๆนี่โอเคนะ เออ มัน มัน มันโกงอยู่นะเนี่ย ปืนไฟไม่ธรรมดาเลยครับ แต่ว่าข้างๆนี่แหละ เออ ข้างๆมุมเนี้ย อืม อืม มันอัปเกรดได้ไหม เออ มัน มันเหมือนจะอัปเกรดไม่ได้เปล่า หรือว่าอัปเกรดได้ อ๋อ มันมีเร่ง speed คูณสองด้วย โอเค Auto Wave อืม อ๋อ คือเร่ง speed ได้ Auto Wave ได้ครับ คือหวานหมูเลยทีนี้ ผมไปดู อ่า บล็อกเพิ่มสักหน่อย มีอะไรมาเพิ่มไหม อืม รีในอีกหนึ่งนาทีครับ เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมมี อ่า เศษดวงจันทร์เนี่ยถึง ห้าสิบ แล้ว คือดู reward สิ น่าจะได้แล้วนะ reward เออ ต้องหาเศษดวงจันทร์มาเพิ่มอันนี้ อืม อันนี้คืออะไร Limited Stock หมดแล้ว ศูนย์ทับเก้าเก้าเก้า หมดไวมาก คือผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย โอ้ อีเวนต์หมดแล้ว คือ โอ้ เพิ่งได้มาเศษแค่ หกสิบหก เศษเอง อืม แล้วแบบเหมือนว่า อีเวนต์เนี่ยจะมาชั่วโมงละหนึ่งครั้งด้วยนะ เออ นี่ไง อีกประมาณ ห้าสิบ นาทีเลย และในตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วฮะ ผมว่าต้องซื้อว่ะปืนไฟ ไม่งั้นเนี่ยเรา เรา เราไม่น่าจะไหว เดี๋ยว stop ไว้ก่อนแล้วกันนะ ขอจัดวางอะไรใหม่สักนิดนึง อืม อันนี้มัน มันย้ายไม่ได้เหรอ เออ อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็นระบายสีนะ อืม อ๋อ ย้ายได้ เก็บได้ อ่ะ เดี๋ยวเอาปืนไฟตั้งไว้ตรงนี้ ตรงไหนดี ตรงนี้กระบอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้กระบอกหนึ่ง ผมว่าน่าจะทั่วถึงแล้วนะ เออ ถ้าเกิดว่ามีกระบอกหนึ่งอาจจะตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ เออ ผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวลองดูฮะว่าไหวไหม แต่ผมคิดว่าไหวนะ เออ เดี๋ยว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 น่ะเห็นไหม มันจะครอบคลุมทั้งสองด้านเลยท่านผู้ชม ผมว่าโอเคเลยแบบนี้ และในตอนนี้ผมมาถึง wave ที่ ยี่สิบ แล้วฮะ คือต้องบอกเลยว่าไวมาก เออ มีปืนไฟสองกระบอกแล้วแบบว่าเร็วมากท่านผู้ชม คือเร็วแบบโคตรเร็วอะ อืม อืม ดูตรงนี้ มันเผาเร็วมาก เออ แต่ซอมบี้วิ่งเร็ว เกือบไปแล้ว วิ่งเร็วมาก คือแต่ปืนไฟนี่ดีมากเลยนะ เออ ดูดิ โอ้โห ดีมาก ผมอยากให้บอสเนี่ยเกิดกลางๆ ถ้าเกิดตรงกลางเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะดีมากไง อืมอืมอืม คือตอนนี้ wave ที่ ยี่สิบสี่ ฮะ มา wave ที่ ยี่สิบสี่ ต่อไปจะเป็น wave ที่ ยี่สิบห้า wave สุดท้าย มาดูกันว่าผมเนี่ยจะผ่านหรือเปล่า อ้าวเดี๋ยวนะ คือ wave นี้ นี่ไง มาแล้ว เอาสิ เอาสิ เออ เออ โอ้โอ้นิดเดียว นิดเดียว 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 เรียบร้อยไหม โอ้โห เหมือนจะแพ้ว่ะท่านผู้ชม เออ ผมก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีอะ ตอนนี้เนี่ยมีพันกว่า ผมซื้อ turret อันนี้มา Double turret ฮะ คือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ อืม โอ้ ไกลมาก คือระยะมันคือกว้างมาก เอาไว้ตรงนี้เลย อืม แล้วก็ fight เริ่มสู้ฮะ ตอนนี้เราเหลือเงิน สี่ร้อย เออ เหลือเงิน สี่ร้อย ผมว่า ผมซื้อ turret ฟ้ามาได้อันหนึ่งป่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ อืม อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง อ่า อ่ะ โอเค ได้สองอัน อืม ซื้อไม่ได้ อ่า ซื้อ ซื้อ ผมจะต้องซื้ออันนี้อีกอันหนึ่ง อืม ซื้อมา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามี turret ฟ้าสองอัน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยวาง turret ฟ้าไป มุม มุม สักมุมหนึ่ง อืม เอามุมนี้แล้วกัน หนึ่ง แล้วก็สอง โอเค เริ่มเลย เริ่มเลย และเหมือนว่าจะมีกล่องอะไรมาด้วย ตรงนี้ อืม โอ้ ให้เงินเหรอ เป็นกล่องโอ้ มีกล่องเกิดเต็มเลย อีเวนต์เหรอ อีเวนต์อะไรอะ ไม่รู้ แต่ว่าให้เงิน ผมเอาครับ คือเผื่อเอาไปซื้อปืนไฟด้วย อืม อีเวนต์อะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆว่าแจกเงิน อีเวนต์แจก อืม อืม ขอบคุณมาก หมดแล้วเหรอ คืออยากได้สักแบบว่าออกมารัวๆ โอ้ ตรงนี้มีกล่องหนึ่ง อืม เก็บมา เรียบร้อย โอ้ ได้เป็นร้อยเลยอะ คือกล่องให้เงินเยอะมาก หรือว่าตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นวะ ผมจนวะ <chuckles> เออ ผมแม่งโคตรจนเลย มี พันเก้าร้อย แล้วฮะ ปืนไฟมาขายไหม เออ ปืนไฟไม่ขายแต่ minigun นี่น่าซื้อนะ สามพัน ฮะ แต่ว่า minigun เนี่ยยังไม่มาขายเลยนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมรอไปก่อนแล้วกันนะ คือใกล้จะ wave ยี่สิบห้า แล้วด้วย ขอดูหน่อยซิว่าจะตีบอสไหวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ เออ ดูดิ ตอนนี้คือแบบว่า มันยิงแบบ มัน มันยิงกว้างมากเลยนะ มาแล้วครับบอส อืม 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 เลือดหายเป็นน้ำบอส อืม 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 เรียบร้อย โอ้ ไหวครับ แต่ว่า wave ยี่สิบหก นี่เป็น เป็นมนุษย์ต่างดาวท่านผู้ชม เออ มนุษย์ต่างดาว อืม ๆ โอ๊ย เคลียร์ได้ สบาย เออ ผมคิดว่าชิลแล้วครับ อืม เริ่ม เริ่มชิล เริ่มชิล และในตอนนี้เข้าสู่ wave ที่ สามสิบหก แล้วครับ คือเป็นพวกเอเลี่ยน คือมันบุกถอยมาข้างหลังไม่ไหวอะสิ เออ มันบุกมาแถวนี้ไม่ไหวท่านผู้ชม เพราะว่าข้างหลังเนี่ยผมมีปืนม่วงเนี่ยกันเอาไว้ เออ แต่ข้างหน้านี่ปืนไฟพังเปล่าเนี่ย เออ ทำไมมันดำ เหมือนจะใกล้พังแล้วเปล่า ปืนไฟ ดำแล้วอะ คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าปืนไฟพังเนี่ยผม ผม ผมคิดว่าน่า น่าจะเริ่มไม่รอดครับ ปืนไฟนี่ตัวแบกเลยอะ จริง <chuckles> ปืนไฟนี่แบกมาก เออ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นสีดำไปแล้ว โอ้ ๆ ๆ ๆ ไหวไหมข้างหลัง ยังไหวอยู่ โอเค อืม เวฟที่ สี่สิบ ครับ สี่สิบเอ็ด คือยังแบบว่าชิล ๆ นะ เออ สี่สิบ โอ้ ๆ วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก เออ วิ่ง วิ่งกันเร็วมาก อื้อฮือ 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 เร็วมากครับท่านผู้ชม คือไหนดูร้านค้าดีหรือยัง อีกประมาณ หนึ่ง นาที เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ